จัดไปครับสามตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบอลทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็พบผมเฟรมมิดฟิลด์เช่นเคยครับวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับสามตัวหน้าช่องที่วางไว้ให้นะครับก็เข้มมาถึงสองตัวเลยแล้วก็จางไปหนึ่งตัวนั่นนะครับแต่ในครอบครัวแล้วนะครับชุดต้องการอาจจะไม่มาครับแต่ตัวนี้ สิบ เค ที่วางไว้สามตัวครับก็มาครบมาเต็มมาแบบเต็มระบบเลยพี่ในอีกหนึ่งครอบครัวเนี่ยต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันหรือว่าใครนะครับที่อยากได้มากกว่านะช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับสามารถคิวมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่านะช่องหน้าไลฟ์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนครับเหมือนเดิมครับมีสามคู่ครับไม่เลือกเชียร์กับเดิมครับก่อนที่ไปรับชมนะครับก็ฝากกดใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดติดตามโปรดไว้ให้ด้วยนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับคู่ระหว่างหน้าลีดยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้างด้านนอริชครับคู่เรียบเล่นเชียร์ในเจ้าบ้านลีดยูไนเต็ดได้เลยนะครับได้เล่นในถิ่นตัวเองครับแรงจูงใจมากกว่าแน่นอนครับบวกคุณภาพทีมตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบเลยทีมเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้กันไปแล้วหกเกมติดครับแต่ทางด้านนอริชครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับเกมในบ้านดีแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควรครับยังมีหลุดมีรั่วเห็นครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าลีดยูไนเต็ดครับมีแน่หนึ่งประตูครับให้ลุ้นเป็นสองได้เลยวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่ลีดยูไนเต็ดได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านลาพันมาครับวันนี้เจอกับทางด้านเลอันเบอร์ติสครับคู่นี้เลือกเชียร์ทางเยือนเลอันเบอร์ติสได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางครับเจอกันมาสิบเกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝ่ายที่เบอร์ติสครับเก็บชัยไปได้ถึงแปดเกมเลยแล้วก็เสมอไปสองเกมครับแล้ววันนี้ครับเบอร์ติสครับอาจจะเป็นเกมระว่างก็จริงครับแต่คุณมั่นเตะตอนนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบกว่าครับก็เกมหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้ถึงสี่เกมครับแพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับแต่จากลาพันมาครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับก็ไม่ชนะใครไปแล้วในเจ็ดเกมติดครับวันนี้ครับผมถือว่าเบอร์ติสครับน่าจะบุกมาเก็บสามแต้มได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เลอันเบอร์ติสได้เลยส่วนตัวแถมนะครับเหมือนเดิมเลยคอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วผมไปไล่ตอบให้ละกันเอาหัวใจสักห้าสิบดวงละกันตัวแถมในครอบครัวเนี่ยก็แตกกันมาสี่วันที่ติดแล้วนะครับสรุปสองทีมวันนี้ครับชอบทางด้านลีดยูไนเต็ดแล้วก็เลอันเบอร์ติสครับจัดให้สองคู่แบบเน้นๆกันไปเลยหรือว่าพี่นายนะครับที่อยากได้มากกว่านั้นช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่านั้นช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสวัสดีครับสโลแกนเดิมครับวิเคราะห์ไม่นานตำนานตลอดไปครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านเชียร์บอลในความสุขสวัสดีครับ